สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนูเผือกทอดอาหารจีนอร่อยๆทานกัน เมนูนี้เคยทำให้ชมเลยนะครับ แต่คลิปน่าจะติดลิขสิทธิ์เลยถูกลบไป มี เอฟ ซี ขอสูตรเข้ามาเชฟชาติเลยนำมาทำให้ชมกันใหม่ อย่าลืมแชร์คลิปเก็บไว้นะครับ เราก็มาดูกันที่ ส่วนผสมกันนะครับเผือกเราใช้เป็นเผือกแก่นะครับนี่นะฮะหั่นบางๆอย่างนี้นะฮะปอกเปลือกออกให้หนานิดนึงนี่นะครับท่านผู้ชม หกขีดแป้งห้าเก๋าหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแล้วก็จะเป็น เนยขาวเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ รสชาติที่จะปรุงลงไปก็จะเป็นเกลือ ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาแล้วก็มีผงพะโล้ครึ่งช้อนชานี่นะฮะเราก็จะนึ่งเผือกของเราเลยนะครับ ใช้ซึ่งชั้นนึงนะครับนึ่งแป้งด้วยนะครับท่านผู้ชม แป้งลงไปครับ ใช้ไฟร้อนจัด ในการนึ่งเลยนะครับจะนึ่งอยู่ที่ยี่สิบนาที แล้วก็ปิดฝาเลยครับ พอนึ่งเผือกกับแป้งข้าวเก๋ามายี่สิบนาทีนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมเราจะนำเผือกของเรานะครับ ลงเครื่องตีไปเลยนะครับ เราก็นวดเผือกไปก่อนเลยนะครับ ครับ พอเผือกเริ่มเนียนนะครับเราก็มาลงเป็นแป้งข้าวเก๋านะครับที่เรานึ่ง ไปกับ เผือกนี่นะครับ นี่นะฮะสูตรนี้เป็นสูตรแป้งแห้งนะครับก็คือ อใช้เป็นวิธีการนำแป้งข้าวเก๋านี่นะฮะไปนึ่งเลยนะครับพร้อมกับเผือก และอีกสูตรนึงก็คือจะนำแป้งข้าวเก๋านะครับ มาลวกน้ำร้อน นวดให้เนียนแล้วก็จะมาผสมทีหลังนะครับแล้วเราก็มานวด แป้งต่อเลยนะครับ เติมเป็นแบบเนยขาวเลยนะครับ ลงไปเลยครับแล้วเราก็ นวดเลยครับ ใช้เบอร์ต่ำไว้ก่อนนะครับ พอแป้งเผือกนี่นะฮะเราเริ่มเนียนนะครับเราก็จะมาลงรสชาตินะครับ ลงเกลือไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นผงพะโล้นะครับ เดี๋ยวเรา มาปั่นต่อเลยครับ นี่ท่านผู้ชม พักให้เย็น แล้วก็จะนำไป แช่ตู้เย็นให้ตัวแป้งเผือกเนี่ยเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปทำไส้นะครับส่วนเครื่องอทั้งหมดนี้นะครับผมได้ลวกเรียบร้อยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับลงเป็นน้ำมันนะฮะนิดเดียวพอท่านผู้ชม เป็นการเลี้ยงกระทะนะครับเราก็ลงเป็น กระเทียมสับครับลงไปครับ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะครับ เราก็ลง เป็นผักทั้งหมดได้เลยนะครับ นะ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับผัก ชอบทานผักชนิดไหนก็เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ผัด ให้หอมก่อนนะครับ เราก็ลงเป็น หมูบดเลยท่านผู้ชม นี่นะครับเอาผัดซ้ำไปเลยครับ ลงเป็นผงกะหรี่ลงไปเลยครับคั่วผงกะหรี่ให้หอมก่อนนะครับ คั่วซ้ำไปนิดนึงนะครับ เราก็จะลงเป็นน้ำตาลนะครับประมาณ หนึ่งช้อนชาท่านผู้ชมตามด้วยผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ก็จะเป็นน้ำมันหอย ลงไปที่สามช้อนชานะครับ นะครับ ซอสปรุงรส สองช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว สองช้อนชาครับ พริกไทยป่น ซัดลงไปนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะไปกบกลิ่นของ ผงกะหรี่ ผัดซ้ำนึงฮะ เดี๋ยวก็จะมาลงเป็นแป้งมัน ให้แค่พอแบบไส้เนี่ยเกาะกันนะครับ ลงไปเลยครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะพอไส้เย็นลงนะครับความเหนียวก็จะเพิ่มมากขึ้น นี่นะฮะเราก็จะห่อง่ายด้วยนะครับแบ่งแป้งออกมานะครับ นวดแป้งให้ เนียนอีกรอบนะครับ เราก็จะมาเด็ดแป้งนะครับ นี่นะครับ ปั้นแป้งให้เป็นแบบกลมๆอย่างนี้นะครับ กลมๆแล้วเราก็ มากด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 อย่างนี้นะครับ ให้ขอบบางนิดนึงนะฮะ เราก็ตักไส้ ลงไปเลยครับ นี่นะครับ ก็มาเก็บ เหมือนซาลาเปา ไส้ครีมซาลาเปา ลาวานี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ปั้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มาบีบบีบ ประมาณนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมใช้น้ำมันที่ร้อนปานกลาง ค่อนไปทางร้อนจัดนะฮะท่านผู้ชม วิธีการเช็คน้ำมันก็ ให้ใช้เป็นเผือกเผือกแป้งเผือกเราเนี่ยฮะลงไปลองดูก่อนนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ให้แป้งเราฟูไม่แตกกระจายนะฮะถ้าเกิดน้ำมันร้อนไม่ถึงเนี่ย แป้งเผือกเนี่ยจะกระจายไหลนะครับอย่างเงี้ยฟูเกาะตัวอย่างนี้ ความร้อนได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวก็มาทอดกันเลยครับ เราก็ใช้เป็น กระชอนอย่างนี้นะครับ แช่ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นำขึ้นมานะครับ เหตุที่แช่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เผือกเราเนี่ยจะได้ไม่ติดนะครับ ก็วางเผือกลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทอดให้ชมสักสาม ลูกก่อนนะครับเพราะว่ากระชอนเล็กนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ นี่นะฮะ ไล่จากด้านล่างก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราจะแช่เผือกเราไว้ สักครู่นะครับ ให้ความร้อนเนี่ยเข้าถึงด้านในนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันร้อนจัดนะครับสีจะขึ้นก่อน ก่อนที่จะ ด้านในจะสุกนะฮะ เดี๋ยวยกให้ชมนิดนึงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แช่ไว้สักครู่นะครับพอเราแช่มาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับนี่นะสีก็ จะขึ้นประมาณนี้นะฮะแล้วก็เร่งไฟนะครับ เร่งไฟให้น้ำมันร้อน เพิ่มขึ้นนะครับความร้อนของน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น เราจะไล่น้ำมันนะครับ โดยการแช่ ด้านล่างไว้ก่อนนะครับอย่างนี้นะฮะ ด้านบนนี้ฟูอย่างนี้สุกแล้วนะฮะ เราจะแช่เอาด้านล่างนะครับด้านล่างจะสุกยากนิดนึง แล้วก็จะแช่แล้วก็จะเป็นการไล่น้ำมันเพิ่มความกรอบด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชม ก็จะฟูอย่างนี้นะครับ เราก็จะทานคู่กับเป็นพริกเซี่ยงไฮ้นะฮะ เราก็ใช้เป็นเนื้อ ของพริกเซี่ยงไฮ้นี่นะครับเอาเฉพาะเนื้อนะฮะ ตัวน้ำมันพริกเซี่ยงไฮ้ไม่ต้องใส่นะครับนี่นะครับ เราก็นำเผือกของเราลงไปเลยครับ เราก็จะลงเป็น มายองเนสด้านบน ตัดสีด้วยเป็น ผักชี ให้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะฮะ ชมหน้าตาหน่อยครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองเอาไปทานดูนะครับจะทำเป็นแบบเจก็ได้หรือทำเป็นแบบไม่เจก็ได้นะครับ ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติเลยครับ อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ